บีมจะกลับไปเหรอ บีมจะกลับไปเรียนเหรอ
ถูกผมแล้ว
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
ได้เหมือนเมื่อกี้ไหม
เอาละครับ เอาละครับ
ปลาขี้ก้างปลามีพิษอ่ะ
<laughs> ปลาขยงอีก
เฮ้ยอันนี้เข้ามุมเดิม ได้ตัวใหญ่แล้วมุมเดิมเลยเว้ย
<laughs> ต้องมาเลยครับ
เอ้าไม่ได้
เนี่ย
ไม่โฟมหายแล้วแสดงว่ามีการกินไป
เกมทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไรอ่ะ
ทำใจ
ทำอะไรก็ได้
เฮ้ย โตแล้วทำอะไรก็ได้
เกมทำอะไรอ่ะ
อย่ายิ้มดิ
จริงจังเลย
มีเกมผมไปแล้วนะ
ยามลมโชยมา
ฝนตกเรื่อยๆ
พาปลากินเหยื่อ
อ๋อฝนนะ
อืม จะเป็นท่อยาวๆเลยตกลงก็หายไปเรื่อย
เออเมฆเล็ก
เอ้าปลาเล็กไปไหนแล้ว
ปลาตัวโม
เอาแยะไม่ตรง
ลงเดินลงไปแล้วก็ไปจับให้มันตรงอ่ะ
ปลากินแล้ว แล้วเนี่ย
เออไปเร็วใจเย็น
ว้าวปั๊บ
เออ
ๆตัวเมื่อกี้
ไงทีมจะปนิน
ปลาใหญ่
เลย
ฝนมานี่แล้ว
อย่าพูดอย่าพูด
บีม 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 เกมถามว่าอยากโดนตอบเหรอ
<laughs> อ้าวงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วทีนี้ อย่าให้เกมโตนะ
เอาแล้ว
อยากโดนตอกเหรอ <laughs> ตอกอะไรตอกมัดข้าวเหรอ
ปลากินแล้วปลากินแล้ว
จะมองเห็นเอ็นไหมนี่
เฮ้ย
เอาดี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 
เออ กระตุกแรง
ไป
ไปไหน
ไปแล้วนี่
หน่อยเลยตึง
เข้าอีกแล้วบ่
น่าจะ
สวยจัดดี แรงวะแรงวะ
มีสวนอ้น
ตานบ่ตานบ่
บ่เขียวแน่นอน ต้านต้าน เฮ้ยแต่ที่มึงลงนี่หว่า
ไง
เรียบร้อยสองตัวเลย
โอ้โหพิม
สองตัวเลยไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยสองตัว
โอ้ยยอดว่ะ
สองตัวสองตัว
นี่แหละไอ้กระตุกแรกกับตัวนึงอ่ะ
เนี่ยพ่อมองล่ะพ่อจะรับเลย
เกมมันเอาอะไรมาอีกแล้วพี่เดี๋ยว
กระตุกแรก
อ้นจะออกยังไงวะเนี่ย
กระตุกแรกกับตัวนึงไง ตัวกลางออกก่อนใครด้วยดิ
ทีเดียวได้สองตัวเลย
ใคร
ตัวใดเจ็บ
ใครเดี๋ยวมั้งเนี่ย
บีมเอามั่งบีมเอามั่ง
แล้วก็หลุด
ระวังเลย
แล้วก็หลุด หลุดแล้ว
รู้แล้ว
หลุดแล้ว
อันเดิม
ฮะ ไอเกมมันลากไปอีกอันหนึ่ง
อะไร
โอ้โห
โอ้ยังไม่หมด
ไม่ปลานี่หว่า
มา บีมยกโชว์หน่อย
ตัวนึงไง
เออ
ยกโชว์หน่อย
แม่งเล่นสองเลย
ทีมซัด
เฮ้ยไปติด
เฮ้ย
สองเลยเฮ้ย
กันเลยว่ะ
ไปเลยเหรอ
มันกินตอนแรก
มันออก
เอาเกมไม่ได้เหรอ
ดูงี้ไม่ต้องมาหรอกตอนกลางวันอ่ะ
เต็มเลยนะดูดิ
อืม เมื่อตอนตีสี่เลย
มางัดว่านแหดีกว่า เออตีซี
ตีสี่บ่ทันตื่น
หมูล่าเหมือนกันสองตัวเลย
เออ กลัวอะไรล่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยหลุดหลุด
สองตัวใหญ่
หมดยังอ่ะ ยังเหลืออีกกำหนึ่ง หมดแล้ว มีแต่